สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมานำเทคนิควิธีการเข้า Safe Mode ใน Windows 10 ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชัน Safe Mode นะครับเป็นหนึ่งในฟังก์ชันสำคัญพื้นฐานที่เราควรรู้นะ เพราะว่าเวลาเราลงโปรแกรมไปนะครับ เราลบไม่ได้จริงๆ แล้วต้องเข้าไปในฟังก์ชัน Safe Mode นะครับเพื่อลบโปรแกรมบางอย่างนะครับที่มันฝังไว้ใน Windows นะครับหรือแม้กระทั่งการซ่อมแซมในส่วนของ Windows นะครับบางครั้งเราต้องเข้าไปใน Safe Mode นะครับซึ่งเราจะเข้าไปยังไงนะครับใน Windows 10 นั้นเรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าว่าการกดตรงไหนนะครับที่จะเข้าไปในส่วนของหน้า Safe Mode กันครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเข้า Safe Mode ของ Windows 10 กันครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Windows 10 นั้นจะเข้า Safe Mode แตกต่างจาก Windows XP Windows 7 นะครับ ถ้าเกิดใครคุ้นเคยเคยเข้าในส่วนของ Safe Mode บน Windows XP กับ Windows 7 จะทราบดีว่าให้กด F8 ย้ำๆเวลาเราบูตเครื่องนะครับ แต่ Windows 10 นั้นไม่ใช่นะครับ คือเราเข้า Safe Mode นั้นต้องมีการกดในส่วนของตัว Shift ครับนะครับ กด Shift นะครับ แล้วเวลาเรารีบูตเครื่องนะครับ ก็คือต้องกด Shift ค้างไว้ กดในส่วนของตัว Restart เครื่องนะครับ Restart เครื่องนะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ เพื่อที่ว่าจะเข้าไปที่หน้าหัวข้อ Choose an Option นะครับ ลองดูนะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นหน้านี้เลยครับ Choose an Option นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พอเข้ามาที่หัวข้อ Choose an Option นะครับ ก็คือให้เข้ามาที่หัวข้อ Troubleshoot ครับนี่ฮะ Troubleshoot นะครับ ก็คือการซ่อมแซมนะครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมี 2 หัวข้อให้เลือกนะครับ หัวข้อ Troubleshoot เนี่ยก็คือจะมี Reset นะครับ กับ Advanced Option ให้กดที่ Advanced Option นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกที่หัวข้อ Startup Setting ครับ หัวข้อนี้นะครับ Startup Setting นะครับ รูปที่เป็นฟันเฟืองใหญ่ๆนี้นะครับ Startup Setting นะครับ กดเข้าไปครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย หัวข้อจะบอกรายละเอียดว่าหน้านี้นะครับ ถ้าเรา Restart เสร็จเราจะเข้าในโหมดอะไรได้บ้างนะครับ ก็ให้เรากด Restart ครับนะครับ Restart นะครับ ตรงนี้นะ คืออันนี้ต้องถ่ายหน้าจอเพราะว่ามันใช้การต่อจอนอกไม่ได้นะครับก็เลยต้องถ่ายหน้าจอไว้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้ดูที่หัวข้อ 4 นะครับ หัวข้อ 4 หัวข้อ 5 หัวข้อ 6 นะครับ 4 คือ enable safe mode นะครับ 5 นะครับ คือ enable safe mode เหมือนกันแต่ with network ก็คือเราต่อ network ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมของเราหรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ enable safe mode with command อันนี้ก็คือเป็น command ด้วยก็คือใส่ชุด command เขาเรียกว่าเวลาเราซ่อมแซม Windows เนี่ยอาจจะต้องใช้ชุดนี้นะครับ เพราะว่ามีการใช้คำสั่ง command เข้าไปด้วยเดี๋ยวพี่ก๊อฟกดให้ดูก่อนหมายเลข 4 เลยกันนะครับ กดหมายเลข 4 ปุ๊บนะครับ หน้าตา Safe Mode เนี่ยให้สังเกตได้นะครับ มันจะดูง่ายมากนะครับ ว่าอันนี้เป็นเข้า Safe Mode แล้วก็คือ เวลาเราเข้า Safe Mode นะครับอันนี้ก็ต้องใส่รหัสผ่านนิดนึงนะครับ พอเข้า Safe Mode เนี่ยมันจะมีเวอร์ชันนะครับนี่ Microsoft Built-in เวอร์ชันอะไรนะครับ 19041 นะครับ Safe Mode นะครับเห็นไหมนะครับมันจะมีหัวข้อนี้แล้วก็หน้าต่างเนี่ยจะดำมืดเลย ทำไมต้องเข้า Safe Mode ก็คือต้องบอกว่าบางโปรแกรมเนี่ยมันถูกฝังลึกลงไปใน Windows ใน System นะครับเราไม่สามารถลบด้วยปกติได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือชุดคำสั่งในการซ่อมแซมบางอย่างเนี่ยพอเราใส่ในส่วนของ Command เนี่ยมันไม่สามารถใส่ในโหมดปกติได้ต้องเข้ามาที่หน้านี้นะครับเข้า Safe Mode นะครับพอเราเข้ามาแก้ไขเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดเราต้องการกลับไปหน้าปกติก็แค่กด Restart เครื่องครับปกติเลยนะครับเรา Restart เครื่องปกติ เราก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับเพราะ Windows จะทำการเข้าโหมดปกติให้เราเลยโดยอัตโนมัติ ไม่เหมือนกับตัว Windows XP Windows 7 นะครับที่บางทีเรา restart เครื่องเราต้องเข้าไปหัวข้อโหมดปกตินะครับอันนี้เป็นข้อดีของตัว Windows 10 เลยครับ
และนี่ก็คือขั้นตอนในการเข้า Safe Mode ใน Windows 10 นะครับง่ายๆด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่คนที่ใช้งาน Windows 10 ต้องควรรู้นะเพราะว่าเวลาเราลบโปรแกรมไม่ได้นะครับหรือเราต้องการซ่อมแซม Windows นะครับหรือแม้กระทั่งต้องการเข้าไปแก้ไข Windows เนี่ยเราอาจจะต้องเข้ามาในหัวข้อ Safe Mode ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ